が Alright 三にへ差し込む光、あの日誓った言葉。
วันนี้กล้องไม่ซูม ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอ่ะ ใจร้ายมากนะ คนยิ่งรีบๆอยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะครับ มันไม่ซูมไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เข้มเอาไพ่ยกขึ้นมาใกล้ๆหน้ากล้องเนี่ย มันจะมองเห็นนะครับ ใครที่แอบส่องคุณอยู่นะ เออ ภาพมัวขนาดนี้เนี่ยเราจะรู้ไหมว่าใครแอบส่องเราอยู่ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะเอ่อดูให้ดูไพ่ทีละใบนะครับ นี่อันนี้เห็นไหมอยู่ใกล้ๆแล้วมันซูม อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะครับ นึกถึงตัวเองคนนี้แอบส่องเราอยู่หรือเปล่า นะใครที่แอบส่องเราอยู่ ใบที่สองนะครับนี่ อันนี้คือกองที่สองนะครับ ทีนี้ใบที่สามครับ นี่คือกองที่สามอ่ะตอนนี้กล้องเราเริ่มเริ่มจะปรับตัว <laughs> เริ่มจะหายดื้อและขอบคุณมากนะขอบคุณจักรวาลขอบคุณกล้องด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ยังอดทนดูกันอยู่นะกองที่หนึ่งนะครับกองเรือนะกองที่สองกองม้าแล้วก็กองที่สามบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องเราจะอยู่ใน description แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเพื่อนๆสามารถเลื่อนเวลาไปดูคลิปตามจังหวะเวลาที่พี่เข้มทายดวงของกองนั้นๆนะครับพี่เข้มจะทายเรียงไปเลยนะหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับสวัสดีชาวกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ topic ของเราก็คือใครที่แอบส่องคุณอยู่เรามาดูซิว่าแบบใครมาส่องนะแสดงว่าเราต้องมีเสน่ห์ใช่ไหมเรามีอะไรดีๆใช่ไหมเขาถึงมาส่องนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกซิเป็นไพ่ Eight of Swords นะชาวกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงสูงนะคุณคงไม่ได้เปิดตัวเองหรือว่าเปิดตัวเองสู่โลกสู่สังคมสู่อะไรสู่โลกโลกความเป็นจริงก็ได้นะหรือว่าบนโซเชียลก็ได้บางคนอาจจะมีนะมีโซเชียลแต่ว่าจะต้องเป็นคนที่แบบ close circle เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนในวงใกล้ชิดเท่านั้นนะวงในวงในใช่ไหมต้องเป็นคนที่วงในเท่านั้นถึงจะได้แบบเข้าใกล้ชิดตัวคุณนะครับนี่คือหนึ่งในลักษณะของคนกำแพงสูงนะเออเป็นคนกำแพงใช่เปล่าใช่นะชาวนี้กำแพงสูงเรามาดูกันว่ามีอะไรอีกนะที่เป็นตัวคุณขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสิสองเหรียญนะครับคุณน่ะเด็กถือถ้วยนะจริงๆแล้วมีเสน่ห์นะคือเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นเสน่ห์แบบความน่ารักนะครับ Strength แล้วก็ The Star ตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะครับ คนอื่นคาดเดาไม่ได้ ตัวคุณมีความเป็นเด็กอ่ะ เด็กน่ารักอ่ะ เด็กที่มาพร้อมความรัก เด็กที่สมควรและก็คู่ควรที่จะได้รับความรักนะครับ เนี่ยคือพลังงานของคุณนะ เออ บางคนบอกว่าพี่เข้มฉันโตแล้วนะ อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเป็นเด็กได้ไหมได้นะ เด็กในเชิงพลังงานนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าคุณอายุเยอะหรืออายุน้อย แต่ว่าหนึ่งคือจริต สองคือลักษณะวิธีการพูดวิธีคิดน่ะ มันมีแบบเสียงสองอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถใส่ลงไปได้ และมันคือเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่เครียดสบายๆ แล้วก็เอาอยู่นะ เอาอยู่คือไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น คุณมั่นใจว่าคุณควบคุมมันได้ ควบคุมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ความมั่นใจนี่แหละ มันทำให้คุณกินขาด มันทำให้คุณมีเสน่ห์ และเสน่ห์ของคุณเนี่ยเอาไปทำงาน คนที่ทำงานก็รัก เอาไปเข้าสังคมเพื่อน สังคมเพื่อนก็รัก เอาไปอยู่ในแวดวงการงานงานอดิเรก งานกีฬาสมาคมอะไรที่เราสังกัดอยู่ คนรอบข้างก็รัก เพราะเรามีความมั่นใจ ว่าเราคุมได้เอาอยู่ โดยที่เราเป็นคนชิลๆสบายๆ ไม่ต้องควบคุมหรือ control คนอื่น อันนี้คือด้านดีของคุณนะ เนี่ย สบายๆ การปล่อยผ่าน อุ๊ย ไพ่ใบนี้ซูมไม่ได้ พี่เข้มเคยโดน <laughs> โดน YouTube ลบคลิปเพราะว่าเป็นภาพโป๊เปื่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ความคาดเดาไม่ได้ในที่นี้ของคุณก็คือมันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ แล้วก็เวลาของคุณนะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ตรงกับคนอื่น คุณจะต้องหาเวลาให้มันเหมาะเจาะจริงๆ คุณถึงจะออก action ดังนั้นใครที่มานัดคุณนะคุณอาจจะให้เขารอหรือว่า ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่ว่า เอ่อ ไอ้วันที่นัดมามันยังไม่ว่างเลย เอาไว้เดี๋ยวให้คำตอบในภายหลังอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เป็นผู้นัดเอง อันเนี้ยทำให้คุณนะเป็นคนที่แบบว่า เออมีมีเสน่ห์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครนะที่แอบส่องคุณอยู่นะ อัศวินดาบ สี่ไม้ ราชินีดาบแล้วก็เก้าดาบดูเป็นคนเครียดๆนะคนนี้ เออดูมีความเครียดๆนะครับเร็วๆนี้คงจะมีการพุ่งมาหาคุณเพราะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะครับตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว แต่เวลาทำงานนะเขาจะแตกต่างจากคุณ energy เขาจะแตกต่างจากคุณ energy เขาจะเป็นคนที่แบบว่าตรงขวานผ่าซากเป็นคนที่รวดเร็วเป็นคนที่ชอบการแข่งขันมี energy ของความเป็นคนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะตัวเขา เออแต่จะมีข้อเสียคือบางครั้งเวลาทำงานจะเน้น พระเดชมากกว่าพระคุณอย่างนี้ นะต้องมารู้จักตัวจริงของเขาอะนอกนอกเหนือเวลาทำงานอะมันจึงจะเห็นมุมน่ารักน่ารักของเขาได้นะครับ เขาเป็นคนเครียดแล้วก็คิดมากนะจึงจึงต้องหลีกเลี่ยงความกลัวความกังวลของตัวเองเนี่ยผ่านการควบคุมต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงาน นะเรื่องนี้ต้องเอาต้องแบบต้องเอาให้อยู่คือเราเป็นคนเอาอยู่แต่ตัวเขาต้องเอาให้อยู่เห็นไหม energy มันต่างกัน นะ เขาเกี่ยวข้องกับเรายังไง ดูหน่อยสิ อืมมีเจ็ดเหรียญนะ มีหนึ่งถ้วยนะ มีอะไรอีก มีสี่ถ้วย แล้วก็มี The World คนคนนี้เป็นคนที่เราอาจจะเคยปฏิเสธเขาไปแล้ว หรือว่าเขาอาจจะเคยปฏิเสธเราไปแล้ว แต่ส่วนใหญ่เราน่าจะเป็นฝ่ายปฏิเสธเขานะ เพราะเราเป็นคนกำแพงสูงนะครับ เอออาจจะมีการปฏิเสธไป หรือว่าบางทีเขาอาจจะเข้ามาเลียบๆเคียงๆ และเราเนี่ยถอยๆออกมา การถอยๆออกมาเนี่ย อาจจะไม่ใช่การปฏิเสธโดยตรงนะ แต่เป็นการปฏิเสธในเชิงภาษากาย และคุณออก action แบบภาษากายอย่างนั้นเขาก็เข้าใจว่าคุณปฏิเสธได้เช่นกัน นะครับ เป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธมาแล้ว แต่อาจจะเคยเจอกันมาแล้วนะ ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนทางไกลได้ คนต่างจังหวัดได้ ต่างพื้นต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ย วัฒนธรรมแตกต่างได้ แล้วก็บางคนเนี่ยไกลขนาดว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้เลยนะ แล้วเขาจะออก action อะไรต่อไปล่ะ เก้าถ้วยนะครับ เจ็ดไม้ราชินีถ้วย แล้วก็ สองไม้เป็นการแอบดูนะ เพราะว่าเขาชอบในเสน่ห์ของคุณ นะครับ คนนี้เขาชอบในเสน่ห์ของคุณมากเลย ก็เลยมีการแบบแอบดู แอบสอด แอบส่อง แอบติดตามนะครับ ไม่ย่อท้อง่ายๆ แต่ว่า ใช้คำว่าแอบก็คือแอบ คนคนนี้ก็เลยยังไม่ได้ออก action อะไรเป็นพิเศษ นะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เรา เราดูแค่ว่าใครแอบส่องเราอยู่ แต่ชีวิตรักของเราอะเราเลือกเองได้ โดยเฉพาะคนที่จัดการกับพิมพ์เขียวของตัวเอง จัดการกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง ทำงานกับตัวเองเป็น คุณสามารถดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นพลังงานนะของคนที่แอบส่องคุณอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แบบ คุณอาจจะโอเคกับเขาหรืออาจจะไม่โอเคกับเขา อาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นะครับ คุณเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเรากับเขานะครับ ราศี กันย์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ ดาวอังคารค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ แล้วก็ภพที่สิบสองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ การแอบแอบเนาะ แบบแบบเป็น spiritual ก็ได้ การจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ การแอบแอบก็ได้ เรื่องที่แบบ เขาแอบส่องเราอะแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย อันนี้เป็นไปได้ ถ้าคุณไม่รู้ตัวไม่เป็นไร เราใช้ชีวิตคืออย่างน้อยขอบคุณที่แบบมีคนสนใจแปลว่าเรามีเสน่ห์นะ โอเค ครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ ใครที่แอบส่องคุณอยู่เรามาดูกองที่สองของเราเป็นกองม้านะครับ สวัสดีชาวกองม้าด้วยนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกในวันนี้นะครับ เป็นไพ่ Three of Wands นะครับ ไพ่สามไม้ ไพ่สามไม้เป็นลักษณะของคนที่แบบมองการไกล มองทางไกล บางคนมีการเดินทาง บางคนมีการมอง มองไปข้างนอกนะ เออ มีการแบบ เออ ดูซิว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นยังไง ต่างประเทศต่างชาติอะไรเงี้ยเขาเป็นยังไง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับ และบางคนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะ รอข่าวดี รอข่าวสารจากคนต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นได้นะครับ นะเป็นลักษณะของคนที่แบบมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมองการไกลไปข้างหน้า มองไปข้างหน้านะครับแบบมีความหวังที่ดีด้วยนะ เรามาส่องพลังงานของคุณกันก่อนนะ อะไรที่เป็นพลังงานของชาวกองนี้ เจ็ดถ้วยนะครับโอ้เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะเออชอบพลังงานเนี้ย เจ็ดไม้เจ็ดไม้คือความไม่ย่อท้อเนาะต่อสู้ต่ออุปสรรคนะแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะครับว่าอุปสรรคก็เป็นคำทำนายในเชิงลบเนาะแต่ความไม่ย่อท้อก็เป็นความทำนายในเชิงบวกได้เช่นกัน ไพ่เดทนะการเปลี่ยนแปลงการจบลงการจบสิ้นชาวกองนี้มักจะเป็นนักคิดสายแบบ existential นะการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์มีความรับผิดชอบสูง เวลาทำงานเนี่ยคงจริงจังอ่ะคงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอ่ะ คุณอาจจะมีความคิดแล้วก็ mindset ไปในทางแบบ existential คือพวก เอ่อ พวกที่เชื่อในการมีชีวิตนะเพื่อเอ่อเคารพชีวิตแล้วก็หาความหมายหรือกำหนดความหมายให้กับชีวิตของตัวเองนะครับรู้จักความเป็นความตายรู้จักคุณค่าของชีวิต คุณค่าของชีวิตคุณค่าของเวลาที่ผ่านไปรู้จักการเปลี่ยนแปลงเคารพการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการ transform ที่สำคัญคือ เป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่นคือเลือกแล้วรับผิดชอบ เราจะไม่มีแบบเอ้ยฉันเลือกแล้วแต่ว่า แต่ว่าทำไมข้อเสียอะไรมันเยอะแยะนะครับเพราะทุกทางเลือกมันจะมี ข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมัน choice A หรือ choice B หรือ choice อื่นๆมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมัน นะความรับผิดชอบคือรับผิดชอบต่อทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเนี่ยชาวกองนี้จะมีความเป็นแบบเป็น existential นะคุณเลยมีความมาดมั่นมีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนไม่ย่อท้อ แต่คุณก็ไม่ขาดศิลปะนะพี่เข้มยังเห็นไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยยังบอกว่าชาวกองนี้มีการ manifest ได้ มีการ ใช้ จินตนาการของตัวเองไปในด้านที่ดี นะบางทีงานเขียนของคุณนะเป็นงานที่น่าติดตามเพราะมันสะท้อน สะท้อนความเป็นมนุษย์ได้ดีแม้ว่ามันจะมีโทนหม่นๆไปบ้าง หลายคนก็เลยเป็นนักจิตวิทยาได้หลายคนเป็นแบบ เอ่อ พวก spiritualist ที่รู้จักความเป็นความตายอะไรแบบนี้ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายได้ดีเอ่อเกี่ยวกับ ร่างกายของมนุษย์ นะแต่จริงๆปอเต็กตึงอะไรอย่างนี้ก็นับใช่ไหมเออเป็นหมอเป็นหมอผีก็นับนะ เพราะไพ่ใบนี้ความหมายเขาค่อนข้างจะแบบกว้างนะครับแต่คุณจริงจังไม่ว่าคุณจะจับงานอะไรมาทำก็ตามคุณจะจริงจัง นะ แล้วก็เซนส์เนี่ยค่อนข้างแรง แต่แม้ว่าเส้นจะแรงนะเซนส์จะแรงนะแต่ว่า ตรงเป็นคนตรง ขวานผ่าซากเลยแหละนะ ใครที่แอบส่องคุณอยู่ครับ ขอดูหน่อยซิพลังงานของเขาอะ เด็กถือเหรียญนะครับ The Fool นะครับ สองถ้วยนะ แล้วก็ The Sun คนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีความเป็นเด็กนะครับ Energy ของความเป็นเด็กเนี่ยออกมา เอ่อ ค่อนข้างเยอะ เป็นเด็กที่ช่างพูดด้วยอะ อย่างแรกเลยนะครับ คือมีความร่าเริง คนนี้ไม่รู้ไปเอา energy มาจากไหน เวลาใครมาคุยกับเขาก็รู้สึกว่า เออ เขามี energy เยอะเนาะ energy เขาเยอะเนาะ เขาดูสนุกสนานร่าเริง เขาดูยิ้มได้กับเกือบเกือบทุกเรื่องเลยอะนะ เขาดูมีความแบบ enjoy กับชีวิตนะ มีความสนุกสนานอะ เออ มีความ playful มองโลกตามความเป็นจริงนะ คนนี้นะจะชอบมองโลกตามความเป็นจริง ชอบเล่นเป็นคนสนุกแต่บางทีแอบจะติดเล่น คือขี้แหย่ไปบ้าง กวนกวนกวนไปบ้างนะ กวนเท้าอะไรแบบนี้นะ เออ จะหลุดคำหยาบออกมาแล้ว ก็เป็นคนกวนกวนเท้าไปบ้างในบางจังหวะ แต่ความเซ็กซี่ที่เล่นนี่เองที่ทำให้เขามีเสน่ห์อีกอันนึงคือการเป็นคนที่แบบว่าฉอเลาะ คือช่างพูดช่างเจรจา มันทำให้เขาว่าพูดเก่ง พูดเก่งที่ว่าคือไม่ได้พูดอยู่คนเดียวนะ แต่ว่า เอ่อ เวลาใครคุยกับเขาแล้วรู้สึกได้ว่าเขาว่าคุยสนุก เนี่ยคือความหมายของคำว่าพูดเก่งนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าและเขาเกี่ยวข้องกับเรายังไงเนี่ย เออ ถึงมาแอบส่องเนี่ยนะ เจ็ดเหรียญนะ เฮอร์ Hermit เนาะ แอบส่องเพราะชอบวิธีคิดของเรานะ วิธีคิดของเราโตแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งมันอาจจะขัดกับมุมมองหลายๆอย่างของเขานะ เขายังดูแบบ เออ ยังดูร่าเริง ยังดูสนุกสนาน แต่ดูเราจริงจังกับชีวิตนะ เออ เขาชอบนะในความจริงจังหนักแน่น แม้ว่าคุณจะหน้าไม่ค่อยยิ้มในสายตาเขานะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคุณยิ้มบ่อยๆ แต่เขาชอบจัง เออ เขาดูแบบ เขาดูชอบ เขาดูแบบ enjoy อะนะ ลักษณะของเขาก็เลยมักจะเป็นคนที่แบบ อาจจะได้เคยคุยกันแล้วอะ แต่ไพ่ไม่ได้บอกชัดเจนนะ หรือบางคนเนี่ยคือมีการแบบ เออ ไปทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันนะ ถ้าไม่ใช่ทำบุญก็ทำทานก็ได้นะครับ หรือมีการคุยกันมาในระดับหนึ่ง แต่ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้พี่เข้มคิดว่าน่าจะเคยรู้จักกันมาแล้ว อย่างแบบ อย่างเป็นเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้เขาจะออก action อะไรอ่ะ The Moon ราชาดาบ เด็กถือไม้ แล้วก็ราชินีเหรียญดูท่าทางยังศึกษาอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเราอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ออก action อะไรเป็นพิเศษนะ แต่ว่าจะออกจะดู action อะไรหลายๆอย่างของเรา ดูความจริงจังของเรา เพราะบางทีการที่เขาเป็นคนขี้เล่น ถ้าเขามาจริงจังผิดจังหวะ เขากลัวเหมือนกันนะว่าเราจะฟาดเขาหรือเปล่า นะเออแอบมีความกลัวอยู่เขาก็รู้ตัวนะว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นเนาะ ก็เลยอาจจะมีการแบบรอจังหวะอยู่แต่ก็แอบส่องนะเออส่องแล้วมันก็มีความชื่นใจเนาะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับพี่เข้มจะบอกว่า ราศีแมงป่องของคุณโดดเด่นของเขาเนี่ยดาวดาวมฤตยูหรือว่าดาวยูเรนัสของเขาว่าโดดเด่นดาวอาทิตย์ก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ระหว่างเรามีอะไรบ้างที่โดดเด่นราศีตุลนะครับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสดาวแห่งปัญญานะถ้าไม่รู้จะชวนคุยเรื่องอะไรชวนคุยเรื่องปัญญานะแล้วก็ภพที่สองเป็น ภพกระดุมพระนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะการหาเงินอะไรอย่างเงี้ย enjoy เรื่องการทำเงินหรือว่าเขาเห็นคุณพูดเรื่องเงิน ก็ชอบเหมือนกัน แต่ตัวเขาค่อนข้างเก่งเรื่องการเงินด้วยนะดูแล้ว เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามของเรานะครับกองที่สามของเรานะ เป็นกองบิชอปนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครที่แอบส่องคุณอยู่เรามาส่องพลังงานว่าเขาเป็นใครนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือกซีเป็นไพ่ Judgment นะครับเป็นลักษณะของแสงแห่งการตื่นรู้นะครับการปลดปล่อยปลดปล่อยดวงจิตปลดปล่อยจิตวิญญาณนะครับ นะเออ จริงๆคำว่า judgment มันเหมือนแบบเราพิพากษาอะไรเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วว่าถ้าในมุมมองพี่เข้มในความหมายอ่ะมันจะตรงกับคำว่า awakening มากกว่านะแบบการตื่นรู้การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ยบ่งบอกว่าชาวกองเนี้ยชอบในการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณนะมีการ transform ถ้าใครยังไม่ได้มีการ transform ชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น นะครับสามารถทำได้นะครับเพราะนี่คือเส้นทางของคุณนะ คุณจะมีการรู้ทางจิตวิญญาณนะคือไม่ได้แปลว่าเห็นผีนะแต่หมายถึงว่าเข้าใจว่าโลกทำงานยังไงเข้าใจว่าต้องอยู่กับโลกยังไงอันนี้คือการเข้าใจแบบทางโลก ส่วนหนึ่งนะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของแบบทางจิตวิญญาณทางจิตใจของมนุษย์แบบเนี้ยก็เป็นทางของคุณเช่นเดียวกัน นะทางทำยังไงที่ทำให้ตัวเองแบบเอ่อมีความสุขหรือทำให้คนรอบข้างมีความสุขอ่ะเออไม่ต้องอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ เพราะว่าของทางโลกบางอย่างมันมันโคตรโคตรจะจูงใจให้เราทุกข์เลยนะ แต่เราไม่อยู่กับมันก็ไม่ได้นะเออเนี่ยคนที่ตื่นรู้จึงมีการปรับ balance ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแบบโกนหัวออกบวชเสมอไปนะครับ เออมันจะเป็นความหมายตื่นรู้แบบ New Age อะ อ่ะเรามาดูการอะไรที่เป็นพลังงานของคุณอีกบ้างแต่เราเห็น Judgment ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีนะเด็กถือเหรียญชาวกองนี้เป็นคน realistic ชาวกองนี้ชอบทำงานกับจิตใจของตัวเองบางคนอาจจะมีการเดินทางเดินทางเข้าสู่ภายในบางคนมีการค้นให้เจอ shadow ของตัวเองนะ แล้วก็หกไม้ แล้วก็แปดเหรียญนะครับ ลักษณะชาวกองนี้เป็นคน friendly นะ มีเพื่อนแต่สันโดษ สันโดษไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีเพื่อนเลย ฉันหาใครคบไม่ได้แล้ว ฉันก็ไม่คบใคร ฉันไม่เอาใครทั้งนั้นนะ สันโดษก็ไม่ได้แปลว่า เอ่อ ไม่คบเพื่อนอะไม่ได้แปลว่า isolate อะเออไม่ได้แปลว่าเราแยกทางอะแต่เราก็ชอบความสันโดษมันเออมันมันเป็น มันเป็นตัวเองดี มันได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองดี มันได้กลับมาคิดกลับมาทบทวน แล้วก็ได้อยู่กับงานกับงานอดิเรกกับสิ่งที่ตัวเองทำ มันให้โอกาสให้เวลาตัวเองดี แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณยังคงมีเพื่อน แล้วเพื่อนรักคุณ และเวลาที่คุณหยิบจับอะไรมาทำเพื่อนๆของคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณ ลูกน้องในงานของคุณ หรือใครก็ตามที่อยู่รอบข้าง เขามั่นใจว่าคุณไปในเส้นทางนั้นได้ เขาจึงมักจะ เขาจึงมักจะนะครับ เป็น คนที่แบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ friendly สูงอ่ะ นะ คนเขาจะให้ความประทับใจกับคุณ เวลาคุณอยู่ใกล้คนใกล้ตัวคุณจะมีความ friendly นะ เขาก็จะให้ความประทับใจกับคุณ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็เลยจะมาลงงานด้วยกับเรา หรืออยากทำงานร่วมกันกับเรา นี่เป็นผลพลอยได้นะ แต่คุณรู้สึกว่า ตัวคุณชอบแบบ ชอบทำงานคนเดียวมากกว่า อะไรที่มันไม่ต้องยุ่งกับคนอื่น อะไรที่มันแบบมีเนื้องาน มีการกำหนดขั้นตอนมาแล้วเป๊ะๆเนี่ย เป็นคนที่เตรียมตัวเก่ง นะ คุณจะ ไปในเส้นทางนั้นนะมากกว่านะ อ่ะ เรามาดูกันว่าใครที่แอบส่องคุณอยู่นะ เด็กถือดาบนะครับ เดวิล อัศวินดาบนะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ คนนี้แอบชอบคุณแบบทันทีทันใดเลยอ่ะ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของคุณน่ะ เขาชอบ แล้วความแบบความสงบของคุณน่ะ มัน มันเหมือนกับ เขาได้เจอกับคนที่มีความแตกต่าง และไอ้ความแตกต่างตรงนี้มันดึงดูด เพราะว่าเขาอาจจะใช้ชีวิตที่ มีการกิน มีการดื่ม มีการเที่ยวบ้าง นะ แต่ว่ามันดูชีวิตคุณ เอ๊ะ มันสงบแล้วอยู่ได้ เออ ประทับใจดีอะนะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวของเขา เขามีพรสวรรค์ แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นคนฉลาดแกมโกงนะ ถ้าเราแบบมีความรู้เรื่องทางธรรมเยอะอะ คนนี้จะเป็นคนที่เจนจัดการโลก เขารู้เรื่องทางโลกเยอะ นะ เออ มันดูเหมือนแบบเป็นคู่ขั้วตรงกันข้ามกันเลยเนาะ คุณมักชอบทำงานภายในจิตใจ เอ่อ จิตวิทยาของคุณเนี่ยอาจจะหมายถึงการเข้าสู่จิตใจของตัวเอง เข้าสู่จิตใต้สำนึก แต่จิตวิทยาของเขาอาจจะหมายถึงการควบคุม หมายถึงการปรับพฤติกรรม การเปลี่ยนพฤติกรรม หรือการ control ใครบางคนให้ทำอะไรบางอย่าง เนี่ยจะเป็นลักษณะเนี่ยที่มีความแบบแตกต่างกันอ่ะลองไปทบทวนดูว่าใช่หรือเปล่าเนาะ แต่พี่เข้มชอบพลังงานของคุณจังเลยอ่ะ มันดูสงบดี มันไม่ต้องไปควบคุมใคร เอาควบคุมตัวเองอ่ะ ชีวิตก็เปลี่ยนไปละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ตื่นรู้จะคิดแบบนี้ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ต้องดูด้วยเพราะไพ่บางทีกลับกันเขาเป็นเราเราเป็นเขานะ และยังไงต่อเนี่ยคือตัวเขาอะรู้จักเราได้ยังไงเนี่ย เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรยังไง เออ มาเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับเรา สิบถ้วยนะครับ ห้าถ้วยนะครับ แปดไม้ อืม แล้วก็หกเหรียญนะ ชาวกองนี้บางทีคุณกับเขาอาจจะมีการรู้จักกัน หนึ่งคือผ่านครอบครัว ครอบครัวชักนำพามาให้รู้จักกันให้พูดคุยกันนะครับ แต่ตอนแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยอินใน เอ่อ กันและกัน แต่ถ้าคุยกันอะมันจะมีการ spark นะ เพราะมุมที่แตกต่างและเราได้แลกเปลี่ยนมุมมองนะครับ มี give and take ดังนั้นชาวกองนี้จะต้อง give and take นะครับ คือจะต้องให้ ให้เขาได้รู้มุมอะไรบางอย่าง ให้เขาได้รู้ความคิดของเรา และ take คือเราก็ต้องฟังเป็นผู้รับนะรับสาร นะครับ ให้คำชื่นชมหรือทำอะไรบางอย่างให้เขา แล้วก็รอให้เขาให้หรือว่าใส่กลับ มันก็จะกระตุ้นเขาโดยเฉพาะคนเนี้ย เขาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทางโลกมาค่อนข้างเยอะ คุณทำให้เขาเกิดโดปามีนฮิตในสมองอะได้ โดปามีนฮิตคือแปลว่าอะไรนะ คือสารเคมีในสมองแห่งความสุขเนี่ยมันมีหลายตัวหนึ่งในนั้นคือโดปามีน มันจะเป็นความสุขแบบทางโลก โดปามีนฮิตก็คือทำให้เขาแบบ ติดติดเราด้วยด้วยสารเคมีตรงนั้นอะ เออเราเราจะกลายเป็นสารเสพติดในในในชีวิตของเขาเลยนะ ติดแบบเอาออกไม่ได้นะคนเนี้ย คนนี้เขาจะติดเรามาก แต่ก็ต้องมีวิธีเล่นที่อาจจะเป็นทางโลกนิดนึง คืออย่างที่บอกว่ามีการปรับ balance นะ อ่ะแล้วดูซิว่าจะออก action อะไรต่อไปเนี่ยเขาคนนี้จะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาจีบแน่นอนนะครับ เข้ามาจีบเข้ามาหยอดนะครับ The Sun หนึ่งถ้วยนะครับ อัศวินเหรียญ เออแต่อย่างดีใน action ของเขามันจะมีการใส่ความมั่นคงลงไปในนั้น แต่จะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะครับเร็วๆนี้เนาะ เร็วๆนี้อีกนานไหมเนี่ย เออตัวไพ่ไม่ได้บอกระยะเวลานะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยในเรื่องที่ดูดีมีสาระนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับ ของเรากับเขาเนี่ยดาวพลูโตค่อนข้างเด่น ราศีของเราเฉพาะของเรานะราศีกันนะค่อนข้างเด่นส่วนตัวของเขาเป็นราศีมังกร ทีนี้ตัวของเรากับเขาลูกเต๋าบอกอะไรบ้างราศีกรกฎค่อนข้างเด่นดาวศุกร์นะครับแล้วก็ภพที่ห้าภพปุตตะ ภพปุตตะความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออความซื่อขี้เล่นนะก็ได้ นะครับเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆก้าวหน้าก้าวหน้าก็ได้เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีท้ายคลิปเพื่อนๆ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะ ไพ่ใต้กองนี้พี่เข้มได้สับเอาไว้ละ ตรงนี้ก็จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ลักษณะของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่มีจินตนาการมี imagination นะครับ ดังนั้นเราจะดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามานะ นี่เป็นพลังงานรวมๆนะ คือโดนทุกคนเลยที่ถูกปกคลิปวันนี้ตกเข้ามานะ ชาวเพื่อนๆชาวบ้านอาคมของเรานะ บ้านมงคลของเราด้วยนะ ก็มักจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงนะครับ สามารถทำงานเกี่ยวกับงานศิลป์อะไรอย่างเงี้ยได้ดี ใช้ความคิดได้ดี สามารถควบคุมความคิด หลายคนที่เลือกเลือกเล่นคลิปนี้คุณ manifest ได้ สามารถ manifest ให้เป็นความจริงได้ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะฉันติดขัดอยู่นะ clean พลังงานลบตั้งแต่วัยเด็กนะ พอหมดสิ้นสิ้นซากไปปุ๊บการ manifest จะเป็นเรื่องง่ายนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานดีๆนะครับของคุณนะ เออ แต่ว่ามันจะมีข้อเสีย ซึ่งข้อเสียก็สามารถทำให้มันกลายเป็นข้อดีได้เหมือนกัน สำหรับไพ่ใบนี้ ข้อเสียของเขาก็คือการฝันกลางวัน daydreaming คือบางทีนั่งเหม่อแล้วก็คิดนั่นคิดนี่คิดโน่นไปใช่ไหม แต่รู้อะไรไหมว่าไอ้เรื่องราวสนุกสนุกในฝันกลางวันเนี่ย ถ้าเราได้ทำมันให้เกิดขึ้นในชีวิตจริง หรืออย่างน้อยทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ทำให้มันกลายเป็นงานศิลปะ หรือว่าทำให้มันกลายเป็นนิยายอย่างเงี้ย daydream ก็ไม่เสียเวลาเปล่า เออ ฝันกลางวันก็ไม่เสียเวลาเปล่า มันกลายเป็นผลงานเอาสร้างเงินได้อีก ฮะ คือทุกอย่างในโลกใบนี้มันมีมุมดีๆของมันนะ เรามาคลีนพลังงานกันนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เอ่ออยากคลีนพลังงานนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card เป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆนะ เอาไป manifest นะ เอาไป self affirmation ได้นะ อะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆไม่ต้องรับไปนะเพื่อนๆนะ รับไปสิ่งที่ดีๆเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าเราจะพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันนะ เพื่อนๆสามารถ Subscribe และแชร์ได้นะ ถ้าชอบการทำนายดวงในสไตล์ Channel ของเรา นอกจากนี้ยังมีการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง ก็สามารถเป็นสมาชิกช่องเราได้นะ สามารถ support ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะห้องเวิร์กช็อปเนี่ย มีคลิปดีๆที่เอาไว้พัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณสามารถฟังซ้ำๆได้ โดยเฉพาะคลิปทำงานกับตัวตนวัยเด็ก อันนี้พี่เข้มนำเสนอมากๆเลยนะครับอ่ะครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะ คลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป Timeless นะครับ เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้น แล้วพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ